เอนนาใบ้เพิ่ม ถูกดาราลูกครึ่งเหยียดแรง พูดแล้วใช่ชมพู่หรือไม่ หลังชาวเน็ตแห่โยง ก่อนหน้านี้กับประเด็นที่เอนนานั้นได้ออกมาเปิดใจผ่านทางรายการดังว่า ตัวเองนั้นเคยถูกดาราลูกครึ่งดูถูกเรื่องการแต่งตัวที่ทองหล่อ หลังแตงโม นิดาชวนไปเที่ยวด้วย ซึ่งชาวเน็ตนั้นได้เดาๆกันไปว่าใช่ชมพู่อารยาหรือไม่ หลังจากนั้นเอนนาเองก็ได้ออกมาเคลียร์ว่าไม่ใช่ชมพู่อย่างแน่นอน ล่าสุดในรายการเผ็ดมันอันคัท เอนนาได้เผยว่า คือเมื่อประมาณ สิบหก ปีก่อน นานมากแล้ว คือเราไปเที่ยวผับกับแตงโมย่านทองหล่อ ชื่อร้านจำไม่ได้แล้ว คือเราแต่งตัวเป็นที่คาดผมใส่วิก คือความที่เป็นกระเทยไม่สวย เวลาแต่งตัวออกมา มันก็ดูไม่แพง เราใส่เสื้อตัวละ ห้าสิบ บาท กระโปรงตัวละ หนึ่งร้อย บาท แล้วรองเท้าก็เป็นแบบสวมคาด แต่จะมีส้นค่ะ แต่ไม่ใช่หุ้มส้น เวลาเดินมันก็จะถ่างออก ประเด็นมันมีอยู่ที่ว่าตอนเราเข้าไปในผับ กาดก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเห็นว่าเรามากับแตงโม กาดก็เลยโอเค เข้าได้แต่พอถึงเวลา เข้าไปสักพักหนึ่ง มีดาราสาวสองคนเดินผ่านแตงโม ตอนนั้นแตงโมดังมาก ตอนนั้นกาสานาคากำลังออนแอร์ ซึ่งกำลังดังมาก ทั้งโมทั้งพี่นุ่น เป็นอะไรที่ฮอตมาก ประเด็นนั้นก็คือหลังดาราสาวคนนั้นพูด เราได้ยินคำนั้นว่าโมพาเพื่อนมา วันหลังดูการแต่งตัวให้เพื่อนหน่อยนะ แล้วก็งานบางทีมันเป็นงานปาร์ตี้ไพรเวท โมพยายามดูคนที่พามาหน่อย ตอนนั้นเรายืนอยู่ด้วย แม้เสียงเพลงดัง แต่ก็ไม่ได้กลบเสียงเขาเลย เราก็หน้าชา ก็เข้าใจ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็รีบกลับดีกว่า ก็เลยเดินไปบอกโมว่า เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปทำธุระของฉันต่อ แต่โมนางคงรู้ว่าเราได้ยิน นางก็ทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อน แล้วนางก็บอกว่า อุ๊ย ฉันหิวแล้วเธอ เราไปกินข้าวต้มกันดีกว่า นางก็พาออกจากงาน แล้วก็ไปกินข้าวต้มทองหล่อกัน ส่วนที่คนไปโยงว่าเป็นชมพู่อารยา คือพี่ชมเป็นคนที่พาเราเข้าร้านด้วยซ้ำ แกงน้ำแข็งใสไม่เคยมีใครทำไม่ดีกับเอนนาเลย พี่ไอ พี่ชม พี่เอมมี่อย่างนี้ จะบอกว่าตอนไปเที่ยวด้วยกันสมัยก่อน แตงโมกระเตงเอนนาไป เชื่อไหม บางทีเราแต่งตัวไม่สวย แต่เขาทำให้เราเป็น วี ไอ พี เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม